สวัสดีครับ ผมประทินตั้งใจผู้อำนวยการโรงเรียนพระบูรพา วันนี้ ได้นำคณะคุณครู มานำเสนอ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและ อบายมุขในสถานศึกษา วันนี้ ประกอบด้วยคุณครูจีรนันท์โพธาสิริทรัพย์นะครับ จะมานำเสนอในส่วนของสถานศึกษาสีขาว คุณครูแสงดาวถาคำเลิศ มานำเสนอในส่วนของห้องเรียนสีขาวนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตนำเสนอบริบทของโรงเรียนพร้าวบูรพา โรงเรียนพร้าวบูรพา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 3 ไปถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับ อยู่ในอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ตั้งแต่เริ่มต้นที่โรงเรียนเราได้ เข้าสู่ นะครับกิจกรรมโครงการสถานศึกษาสีขาวคือตั้งแต่ปีการศึกษา 2558 ซึ่งตอนนั้นโรงเรียนได้ส่งประกวดได้รับรางวัลดีเด่นนะครับ แล้วก็ปีการศึกษา 2559 ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวในระดับเงิน แล้วก็ปี 2560 ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวในระดับทอง และล่าสุดนะครับที่โรงเรียนได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 คือได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวในระดับเพชรนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทางทีมงานพร้าวบูรพานะครับ ที่ทำให้ กิจกรรมนี้ได้ลงสู่การปฏิบัติอย่างแท้จริง เข้าสู่นักเรียนในทุกระดับชั้น นะครับ แล้วก็ทำให้เกิดผลสำเร็จที่ เป็นที่น่าพอใจนะครับ สูงสุดเลยคือโรงเรียนภูมิใจที่ได้นำพระบรมราโชบาย แล้วก็นโยบายของ สำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานเข้าสู่การปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม นะครับ ในส่วนของกิจกรรมนะครับที่เกิดขึ้น ใน โรงเรียนนะครับ คุณครูจีรนันท์โพธาสิริทรัพย์ก็จะได้พูดถึงเรื่องของ ยุทธศาสตร์นะครับที่ เราใช้นะครับในการนำสู่การปฏิบัติว่าเรามีการปฏิบัติแต่ละยุทธศาสตร์อย่างไรนะครับ เรียนเชิญคุณครูจีรนันท์ครับ
ค่ะนางสาวจิรนันท์ โปธาสิริทรัพย์นะคะ ผู้ดูแลโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนพร้าวบูรพาค่ะ โรงเรียนพร้าวบูรพาแนวทางการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขนะคะ โรงเรียนได้มียุทธศาสตร์ 5 ยุทธศาสตร์เป็นแนวทางการดำเนินงาน ยุทธศาสตร์ที่ 1 ก็คือยุทธศาสตร์ด้านการป้องกันนะคะ ยุทธศาสตร์ที่ 2 ยุทธศาสตร์ด้านการค้นหา ยุทธศาสตร์ที่ 3 ยุทธศาสตร์ด้านการรักษา ยุทธศาสตร์ที่ 4 ยุทธศาสตร์ด้านการเฝ้าระวัง และยุทธศาสตร์ที่ 5 ยุทธศาสตร์ด้านการบริหารจัดการค่ะ ซึ่งการนำยุทธศาสตร์ทั้ง 5 ยุทธศาสตร์มาดำเนินการทำกิจกรรมนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมป้องกันให้นักเรียนและเยาวชน ห่างไกลจากสิ่งเสพติดและอบายมุขทุกประเภท ให้นักเรียนรู้จักทักษะการปฏิเสธ การหลีกเลี่ยง การหมกมุ่น เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ตลอดจนให้นักเรียนรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และการเข้าไปช่วยเหลือนักเรียนที่คิดว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงในชุมชนใกล้เคียงค่ะ รายละเอียดการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์แต่ละด้านจะมีแนวทางการดำเนินงานดังนี้นะคะ ยุทธศาสตร์ที่ 1 ด้านการป้องกันนะคะ ยุทธศาสตร์ด้านการป้องกันเป็นการจัดทำแนวทาง เพื่อให้คุณครูและนักเรียนในโรงเรียนนะคะ มีคณะทำงาน จัดตั้งคณะกรรมการห้องเรียน 4 ฝ่ายนะคะ ส่งเสริมให้คุณครูเป็นที่ปรึกษาให้แก่นักเรียน มีการนำนักเรียนในห้องเรียนเพื่อช่วยเหลือนักเรียนกันในการทำกิจกรรมต่างๆ ในการให้ความรู้ และการชวนเพื่อนทำกิจกรรม การใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เพื่อหลีกเลี่ยงการไปหมกมุ่นเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ มีโครงการโครงสร้างห้องเรียนสีขาวแต่ละห้องนะคะ มีการทำกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ของโรงเรียน เช่นการทำกิจกรรมนอกห้องเรียนนะคะ การทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ การทำเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆของชุมชนนะคะ ซึ่งจะได้รับคำแนะนำจากคุณครูที่ปรึกษาและนักเรียนแกนนำในห้องเรียนในแต่ละฝ่ายนะคะ เป็นการช่วยเหลือนักเรียนด้านการเรียน การทำกิจกรรมนะคะ การป้องกันการมั่วสุมยาเสพติด และการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ ยุทธศาสตร์ที่2นะคะ ยุทธศาสตร์ด้านการค้นหานะคะ โรงเรียนได้มีการจัดทำแผนงานข้อมูลนักเรียนรายบุคคลนะคะ ซึ่งได้จากการเยี่ยมบ้านนะคะ การเข้าไปพบปะพูดคุยกับผู้ปกครองและแกนนำในชุมชนนะคะ เพื่อให้นักเรียน เพื่อให้คุณครูนะคะ รู้จักนักเรียนรายบุคคล มีข้อมูลของนักเรียนรายบุคคล คัดกรองนักเรียนกลุ่มเปราะ กลุ่มเสพ และกลุ่มเสี่ยงนะคะ ในห้องเรียน อีกทั้งโรงเรียนยังได้จัดทำโครงการตรวจสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียน ซึ่งเป็นนักเรียนกลุ่มเสี่ยงที่เราได้คัดกรองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยุทธศาสตร์ที่3นะคะ ยุทธศาสตร์ด้านการรักษา โรงเรียนมีนโยบายการจัดตั้ง เครือข่าย การบำบัดรักษาและการส่งต่อถ้านักเรียนเกิดพลาดพลั้งไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขนะคะ เริ่มแรกนักเรียนจะมีการ โรงเรียนมีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์นะคะ เป็นเบื้องต้นที่โรงเรียนให้นักเรียน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้มี การเข้ามาปรึกษากับคุณครูที่ปรึกษานะคะ ถ้าไม่กล้าไปพูดคุยกับคุณครูท่านอื่นนะคะ เราก็จะมีคุณครูที่ปรึกษาคลินิกเสมารักษ์ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับยาเสพติด ปัญหาการเรียนและการปัญหาการ เกี่ยวข้องกับอบายมุขต่างๆนะคะ และเมื่อ เรารู้ปัญหาเกี่ยวกับนักเรียน ถ้ามีปัญหาที่มันเกินกว่าความสามารถที่คลินิกเสมารักษ์นะคะ เราก็จะมีเครือข่ายการส่งต่อไปให้โรงพยาบาลสาธารณสุขและโรงพยาบาลพร้าวต่อไปค่ะ ยุทธศาสตร์ที่ 4 นะคะ ยุทธศาสตร์ด้านการเฝ้าระวังนะคะ ยุทธศาสตร์การเฝ้าระวังเป็นยุทธศาสตร์ที่ เรามี ปรับปรุงสถานที่ มีภูมิทัศน์ และมีแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ที่คิดว่าเป็นแหล่ง ที่นักเรียนสามารถจะไปหมกมุ่นได้ มีการจัดตั้ง ตู้เสมารักษ์นะคะ ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้ส่งข่าวเกี่ยวกับ การพบปะเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด สามารถส่งข่าวให้คุณครูรับทราบ มีการปรับภูมิทัศน์ของโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนปลอดบุหรี่นะคะ และการปรับภูมิทัศน์ด้านอื่นๆ เพื่อให้นักเรียนใช้เวลาว่างและ พื้นที่ต่างๆ ได้ทำกิจกรรมได้อย่างมีประโยชน์ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ยุทธศาสตร์ด้านการบริหารจัดการนะคะ ยุทธศาสตร์ด้านการบริหารจัดการนักเรียนโรงเรียนมีนโยบายบริหารจัดการ ที่เป็นรูปธรรมชัดเจนนะคะ มีโครงการสถานศึกษาสีขาว มีโครงการห้องเรียนสีขาว และมีกิจกรรมที่ ส่งเสริม ให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
เช่นกิจกรรม Active Learning by Five Step นะคะที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงชั้น การทำ Active Learning by Five Step เป็นกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ที่ ให้นักเรียนรู้จักคิด รู้จักวางแผน รู้จักการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และการนำเสนอผลงานของตัวเอง ต่อหน้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และคุณครูที่ปรึกษา คุณครูในโรงเรียนได้รับทราบค่ะ ซึ่งความยากง่ายของกิจกรรมแต่ละช่วงชั้นนะคะ จะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วแต่ความสามารถของนักเรียนแต่ละกลุ่มแต่ละช่วงชั้นนะคะ และสุดท้ายนะคะ โรงเรียนได้มีเครือข่าย การดำเนินงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาให้ความรู้ บูรณาการกับโรงเรียนนะคะ ซึ่งจะมี 1 นะคะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพและโรงพยาบาลพร้าวนะคะ มาให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด อบายมุขต่างๆของ นักเรียนนะคะ 2 โครงการครูแดนะคะ 2 ของสถานีตำรวจอำเภอพร้าวนะคะ และการทำเครือภาคีเครือข่ายกับโรงเรียนใกล้เคียงนะคะ เพื่อช่วยกันส่งเสริมป้องกันเพื่อให้นักเรียนไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ ซึ่ง ตลอด การดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 ด้านที่ผ่านมานะคะทำให้โรงเรียน ได้รับรางวัล ประเภทเสมาปปส.ดีเด่น ระดับเงิน ระดับทอง และระดับเพชร ในปีการศึกษา 2559 60 และ 61 ที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูแสงดาวทาคำเลิศนะคะ เป็นหัวหน้ากิจกรรมห้องเรียนสีขาวโรงเรียนพร้าวบูรพา กิจกรรมห้องเรียนสีขาวโรงเรียนพร้าวบูรพาก็สืบเนื่องมาจาก โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษานะคะ ในการทำกิจกรรมห้องเรียนสีขาวนะคะ ในส่วนนี้เป็นการดำเนินการซึ่งเป็น Best Practice ของโรงเรียนที่เราได้รับรางวัล
ตัวนั้น
กิจกรรม
ตัวอันนั้นมันตั้ง
ได้รับรางวัลเกียรติบัตรเชิดชูเกียรตินะคะของปปส.ในระดับเพชรที่ผ่านมาของปีการศึกษา
เอาตัวนี้ไปทับ ไอ้นั่นมันโป๊กมันตั้งครับเอาไปทับเอา
2561 ในการดำเนินการนะคะ กิจกรรมห้องเรียนสีขาวของเราก็จะประกอบไปด้วยนะคะ การ แบ่ง เป็นหัวหน้าฝ่ายอยู่ 4 ฝ่าย คือ 1 ฝ่ายสารวัตรนักเรียน
กล้องนี่จับอยู่
2 ฝ่ายกิจการ 3 ฝ่ายกิจกรรม และ 4 ฝ่ายการเรียนนะคะ ใน 4 ฝ่ายนี้นักเรียนก็จะทำกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไป โดยกิจกรรมห้องเรียนสีขาว เราจะใช้กิจกรรมเป็นฐานในการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนในโรงเรียน ถ้าเป็นในชั้นเรียนเราก็จะมีการจัดทำป้ายนิเทศ มีวารสาร มีข่าว
ปิด
จัดไว้ในตามมุมต่างๆของห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษานะคะ ค้นคว้าเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดและอบายมุขต่างๆ กิจกรรมเป็นฐานในโรงเรียนและมีกิจกรรมอื่นๆก็อย่างเช่นนะคะ มีกิจกรรม ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะคะ กิจกรรม Active Learning by Five Step ของโรงเรียน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมนะคะ อย่างต่อเนื่อง เวลานักเรียนทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องแล้ว นักเรียนก็จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติดหรืออบายมุขต่างๆ ในการทำกิจกรรมห้องเรียนสีขาวนะคะ ก็จะมีคุณครูแต่ละระดับชั้นเป็นคุณครูที่ปรึกษา เริ่มทำตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เราดำเนินการต่อเนื่องมานะคะในระยะเวลาอยู่ 3 ปี ตั้งแต่เราได้รับรางวัลระดับเงินระดับทองและระดับเพชรนะคะ ซึ่งตอนนี้ที่เราได้รับรางวัลระดับเพชรไปแล้ว เราก็ยังทำต่อเนื่องอยู่ ซึ่งเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนปลอด จากยาเสพติดและอบายมุขต่างๆ ทางโรงเรียนของเรานะคะ ในกิจกรรมห้องเรียนสีขาว นักเรียนก็จะมีการทำกิจกรรมนะคะ มี โครงงาน ที่นักเรียนสนใจแล้วก็ทำ ปรึกษากับคุณครูประจำชั้นนะคะ แล้วก็ทำเป็นโครงงานออกมา มีการจัดทำนะคะ ป้ายให้นักเรียนอยู่ในชั้นเรียนด้วย แล้วก็นะคะ การดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ในแต่ละฝ่ายนักเรียนก็จะมีการจดบันทึกลงในสมุดของ 4 ฝ่าย แล้วก็ทำกันอย่างต่อเนื่อง เวลานักเรียนมีกิจกรรมอะไรนักเรียนก็จะบันทึก นะคะในแต่ละฝ่าย ซึ่งในแต่ละฝ่ายก็จะมีสมุดวาระการประชุม นักเรียนก็จะประชุมนะคะ 1 เดือนจะประชุม 1 ครั้ง ถ้ามีกิจกรรมภายในโรงเรียน ต่อมานะคะ ก็จะมี กิจกรรมที่เราทำกันนะคะ ในโรงเรียนก็จะมีค่ายนะคะ ในส่วนของกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ให้กับนักเรียน กิจกรรมห้องเรียนสีขาวของเรานี้นะคะ ก็จะมีการจัดแข่งขันกิจกรรมห้องเรียนสีขาวดีเด่น เป็นประจำทุกปี 1 ปีเราจะทำอยู่ 2 ครั้ง ก็คือภาคเรียนที่ 1 กับภาคเรียนที่ 2 มีการติดตามการนิเทศจากฝ่ายบริหารและคณะ การทำงานของ คณะการทำงานของ คณะของคุณครูที่เป็นคนติดตามนะคะ แล้วก็มอบรางวัลให้ในแต่ละชั้นเรียนทุกๆปี กิจกรรมนี้เราก็จะทำกันต่อเนื่องนะคะ ปีการศึกษา 2563 นี้เราก็ยังทำอยู่ เพราะว่ามันเป็นโครงการที่ส่งเสริมให้นักเรียนนะคะ ปลอดจากยาเสพติด แล้วก็อบายมุขต่างๆ เป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องและยั่งยืนที่เราจะทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม อ่าครับ ครับ ครับก็ ขอขอบคุณคุณครูจิรนันท์โพธาศิริทรัพย์ที่ ดูแลของกิจกรรมส่วนของสถานศึกษาสีขาวนะครับคุณครูแสงดาวถามเลิศดูแลในส่วนกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ โรงเรียนพระบูรพานะครับมีการทำงานเป็นทีม ในคุณครูทุกระดับชั้นนะครับที่ร่วมกันคัดกรองผู้เรียนนะครับอย่างเป็นระบบ โดยใช้กิจกรรมตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับซึ่งมีมาตรการต่างๆตั้งแต่การเยี่ยมบ้านการคัดกรองอะไรต่างๆมาบูรณาการเข้ากับโครงการสถานศึกษาสีขาวนะครับจึงทำให้โรงเรียนประสบผลสำเร็จในวันนี้นะครับ ในท้ายนี้นะครับโครงการสถานศึกษาสีขาวเป็นโครงการที่ ทำให้เด็กนะครับหลายๆคนนะครับได้ รอดพ้นนะครับจากสิ่งที่ไม่ดีในเรื่องของอบายมุขต่างๆ ซึ่ง คิดว่าแต่ละโรงเรียนนะครับก็คงเห็นความสำคัญตรงนี้ว่า เป็นปัญหาอันดับต้นๆของประเทศนะครับที่ทำให้นักเรียน ไม่จบการศึกษาบ้างแล้วก็ทำให้ เด็กเสียอนาคต นะครับซึ่งโรงเรียนพระบูรพาก็ได้เห็นความสำคัญตรงจุดนั้นก็เลยมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทางทีมงานที่ได้ถ่ายทำนะครับใน Best Practice ของโรงเรียนในวันนี้ขอบคุณครับ
ค่ะขอบ